สวัสดีเช้าวันจันทร์ค่ะทุกคน เด็กตื่นแล้วไม่ยอมนอน ตื่นมาคุยโอกเอกโอกเอกได้ชั่วโมงหนึ่งแล้วเนี่ย นมก็กินแล้ว จุ๊บจุ๊บก็เอาแล้ว อกอกก็อกแล้วทำไมไม่ยอมนอน ตื่นมาคุยทำไมเนี่ย อะไรนะ ตื่นมาคุยกับพี่ๆหรอ กับป้าๆกับน้าๆหรอ อย่าอมมือ ดูหน้าแม่ดิ นอนก็ดึกตื่นก็เช้าก็เด็กคนนี้แหละจ้า <laughs> ทุกคน ไม่รู้ว่าโดนตัวไหนมาอัญชัน อย่าอมมือ อมมือทำไมลูก ตื่นเต้นอะไรคะ ตื่นเต้นอะไรอ๋อ ตื่นเต้นอะไร เห็นไหมทุกคน มืดมืดหน่อย ยังไม่ได้เปิดประตูหน้าต่างยังไม่ได้เปิดไฟ นอนเลยเดี๋ยวแม่ปั๊มหม่ำหม่ำให้ แน่ ไม่เอานะเสียงวีดเนี่ย เอามือทำไม คุยดิ คุยดิ เอ้ย ชาญเอ้ย ไม่ง่วงเหรอลูก ชาญจ๋า ชาญจ๋า นั่งดีๆ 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 ชาญจ๋า ชาญ คุยผู้เดียวตั้งแต่ 6 โมงเช้าพุ้นพี่น้อง มันจะตก มันจะตก เอา บ่เฮ็ด เอา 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 จักไปถืกตัวใดมา จักหาวไหมนะ ลางมื้อก็ตื่นมาตี 3 ครึ่งมาเว้าผู้เดียวพี่น้องเอ้ย หนูละเมื่อย ชาญ อัญชันขา อัญชันขา น้องอัญชันขา น้องอัญชัน เป็ดน้อยเพิ่นมีเสียงนำเด้ น้องอัญชัน อัญชัน อัญชัน ยิ้มไปแล้ว เอาแล้วมันนี่ เอาแล้ว บ่ถืกใจแล้ว บ่ถืกใจแล้ว เบิ่ง เบิ่งคันสิเป็นเลย ไม่เอา ไม่อารมณ์เสียแต่เช้าลูก ไม่อารมณ์เสียแต่เช้า อีดึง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  อะดึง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 ดึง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  ตึง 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 โอ้ย ขอตัวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนเลย อ่ะ บ๊ายบาย อย่าอารมณ์เสีย อย่าอารมณ์เสีย อ่ะ ยิ้มสวยก่อน อ่ะ ยิ้มสวยก่อนเร็วๆ โอ้ย ไปแล้วจ้า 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 เอาเด็กน้อยขี้ไห้มาให้เบิ่งเด้อจ้า อะ ตึ๊ด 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 บังเบ เออ ตึ๊ด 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 เออ เออ บังเบ เออ คนขี้ไห้ เออ มาเบิ่งคนขี้ไห้เด้อค่ะ มาเบิ่งคนขี้ไห้เด้อค่ะ คนเอาแต่ใจนี่ค่ะ บ่อยากนั่งเป็ดแล้ว อยากให้แม่อุ้มพาย่าง เออ จะไปเดินเล่นเหรอ จะไปเดินเล่นข้างนอกอีกแล้วเหรอ โอ้ จะไปซื้อกับข้าวเหรอ รถกับข้าวยังไม่มาเลย เออ รถกับข้าวยังไม่มาเลย จะรีบไปไหน นั่งรอก่อนได้ไหมคะ คนเก่ง พุ้น เด้อไปได้พี่น้อง แฮงนั่นจะมาแต่ทางไหนแฮงเพิ่นนะ เด้อไปพุ้นแล้ว อัญชันคนเก่ง อ่ะ จะไปซื้อกับข้าวเหรอ ซื้อกับข้าวให้แม่เหรอ เอ๊ะ แล้วกับข้าวยังไม่มา รอก่อนได้ไหม นั่งรอบนเป็ดเฉยๆ รอได้ไหม เอ๊ะ นั่งดีๆ นั่งดีๆ เอิ้น แฮงเว้าแฮงเฮ็ดได้คนน่ะ เอ้ย แฮงเว้าแฮงเฮ็ดได้คนน่ะ เอ้ย มักย่อง แฮงเว้าแฮงเฮ็ด เด้อไปแล้วเขา เนี่ย เนี่ย เออ เออ มันเป็นยังไง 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 มันไม่หลับไม่นอน มันตื่นแต่เช้าแล้วมาเล่นอยู่คนเดียวเนี่ย เอ๊ะ ทำไมไม่หลับไม่นอน เหมือน นั่งดีๆ เอ้ย นั่งดีๆ ได้บ่ หืม นั่งดีๆ ได้บ่ มันเป็นยังไงบอกแม่มาสิ มันเป็นยังไงบอกแม่มาสิ ฮะ โอ้ย อาหนูเอ้ย อาชันเอ้ย อัญชันอยู่ไหน อัญชันอยู่ไหน อาอยู่นี่จ้า อาอยู่นี่จ้า เด้อไปหยัง เด้อไปหยัง เพิ่นบ่เฮ็ดแล้ว บ่เฮ็ดแล้ว มาเฮ็ดงานเฮ็ดเฮ็ดแล้ว มาเบิ่งเอาเด้อ ลูกไผหลานไผนี่เด้อ บ่หลับบ่นอนนี่เด้อ ลูกใครหลานใครไม่หลับไม่นอน มาดูเอานะจ๊ะ คุณย่าขา คุณยายขา เฮ้ย เฮ้ย มันนะ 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 อะสิบละโฮ สิบละเฮ สิบละฮะ อะสิบละฮุง สิบละฮุง สิบละเฮ อะสิละเฮ สิละเฮ สิละฮะ คางดูไบไหมเนี่ย ตุ้ง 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 จ๊ะ ตึง จึง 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 จ๊ะ จึง จ๊ะ จึง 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 จ๊ะ จึง ปะดง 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 ดง จึง เว้นหอดดังพี่น้อง ดังหายแก้มดึงเบ้อ อัญชัน จมูกไปไหน แม่บอกว่าให้เอาจมูกมาเยอะๆ อัญชัน แม่บอกว่าให้เอาจมูกมาเยอะๆ ไม่ต้องรีบออกมา หนูรีบจังเลยนะ อ่ะ หนูนี่รีบจังเลยนะ จมูกไม่เอามาเนี่ย น้องพี่น้อง ไม่ได้นั่งธรรมดาเลยนี่ นั่งเป็ดธรรมดาโลกไม่จำ นั่งเดอะไปข้างหลังเลยแล้วลูกข่อย มัมมัมแม่ไหลแล้วเนี่ย นอนเถอะ แม่จะปั๊มมัมมัมให้กิน ชาน ดุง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  อะดุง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  อะดุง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  บายบายก่อนเร็วๆ ชาน ชาน บายบายก่อน <laughs> บายบายก่อน บายบาย บายบาย ไปแล้วนะจ๊ะ